ทุกคนครับ เวลาที่ดูนักเตะแข้งสายฟ้า ต้องเปิดไฟห้องให้สว่าง และอย่าดูใกล้ทีวีเกินไปนะครับ
稲妻チャレンジャー。
นักเตะแข้งสายฟ้า
どん底弱気をパンチ、トンチを効かせてスライディング、泥んこまみれが勇ましく光るぜ。貪欲チャレンジ精神、どんくらいめげずにファイティング、悔しい気持ちもパワーに変えようぜ。汗かきべそかき夢育ち、根っこはマグマ稲妻式、傷だらけの雑草侍、見た目オンボロ中身骨太。 Hey! スタンダスタンダ立ち上がりよ、勇気のシンボル稲妻マーク。スタンダスタンダ立ち上がりよ、掲げよう勝利のフラッグを。スタンダスタンダ立ち上がりよ、稲妻イレブン、稲妻稲妻ヒーロー。
ฟุตบอลฟรอนเทียร์รอบชิงชนะเลิศ เซอุสึกำลังถล่มไรมงยับเลยครับ
ยังจะเล่นต่ออีกเหรอ ไม่สิ นายจะต้องตอบว่าเล่นต่ออยู่แล้ว งั้นขอเปลี่ยนคำถาม ว่ายังอยากจะเห็นสภาพเพื่อนในทีม เจ็บอีกอย่างนั้นเหรอ
สู้ไม่ได้เลย กับเซอุสึ ใช้การเล่นแบบไหนก็ไม่ได้ผลสักนิดนึง
จะเล่นต่อหรือสละสิทธิ์ นายต้องตัดสินใจ
ตอนพุ่งชนเทพประทมาร ถึงจะใช้ท่าไม้ตายไม่ได้ผล ถ้าคนเดียวก็จะสู้จนกว่าจะตายได้ แต่ว่า ถ้าขืนปล่อยไว้ทุกคน ทุกคน
ลังเลอะไรอยู่เอนโด
ฮะ โกเอนจิ
ฉันก็จะสู้ ฉันสาบานเอาไว้แล้ว
โกอิจิพูดถูกแล้ว
ฮะ
ท่านนาย กำลังจะยอมแพ้เพื่อพวกเราแล้วก็ คิดผิดแล้วล่ะ
คนที่สอนให้พวกเราสู้จนถึงวินาทีสุดท้ายคือนายไม่ใช่เหรอ
แสดงฟุตบอลของนายที่ทำให้พวกเรารัก ให้ทุกคนเห็นสิ
เอนโด
นี่ฉัน ทำบ้าอะไรอีกแล้ว คนที่เอาเพื่อนๆมาเป็นเหตุผลที่จะยอมแพ้คือฉัน ตัวฉันเอง ยังไม่จบ ตราบใดที่มีเพื่อนๆที่คอยเชื่อใจอยู่ ไม่ว่าล้มอีกกี่ครั้ง ฉันก็จะลุกขึ้น
นึกว่าจะสละสิทธิ์ซะอีก แบบนี้นี่เอง ทั้งหมดคือเอนโดคุงนายสินะ
เอนโดไดสุเกะที่ทำให้ชีวิตของฉันวุ่นวาย แล้วก็ฟุตบอล ฉันสาบานว่าจะล้างแค้นแน่ สมกับเป็นทีมที่จะทำให้โปรเจกต์ Z สมบูรณ์ หลานของเอนโดไดสุเกะ เป็นเวทีสุดยอดที่จะสะสางแค้นจริงๆ ฉันที่เกลียดแค้นฟุตบอล จะปกครองบนจุดสูงสุดของวงการฟุตบอลไปตลอดกาล นี่คือการล้างแค้นของฉัน บีบต้อนไรมงให้ถึงขีดจำกัด เอาข้อมูลที่จำเป็นสำหรับโปรเจกต์ Z ให้มากที่สุด และก็ท้ายที่สุด ก็ทำลายไรมงซะ
ให้กองหลังคอยจัดการพวกตัวบุกเอาไว้
เยี่ยพิภพเลื่อนลั่น
ส่วนตัวบุกจัดการกองหลัง
ฟาฮาวายู
ทุกคน ระวังผู้รักษาประตู
สอนเทวะ ย่า
ถ้าไม้ตายของเราไม่ได้ผล ที่เหลือก็มีแต่ หัดมารสยบฟ้า
มุมกระดอนของลูกเป็นไปตามที่คำนวณ
ดูเหมือนว่าท่านั้นมันยังทำได้ไม่สำเร็จ
ขนาดหลานของเอนโดไดสุเกะก็ยังทำท่านั้นไม่ได้เลยสินะ
คนอย่างพวกนั้น ทำยังไงถึงจะชนะ เรื่องนั้นเรายังไม่รู้ เท่าที่รู้ก็คือ เราจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด
อืม
ทนดูไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
ไม่ได้นะต้องดูเอาไว้
เออแต่แต่ว่า
ทุกคนกำลังสู้อย่างสุดชีวิต พวกเราก็ต้องห้ามหนีจากการแข่งขันนี้เด็ดขาด
เออฮะอืม
เฮ้ย ฉันจะไม่มีทางยอมแพ้เด็ดขาดเลย
ยังทนไหวได้อีกเหรอ ชักอยากจะรู้ขึ้นมาแล้วสิ ว่านายจะทนได้ถึงแค่ไหน
ฮะ
จู่ๆแอฟโรไดทีก็เตะบอลออกไปด้านนอกครับไม่ใช่การส่งผิดแต่เหมือนตั้งใจเตะออกไปนะครับ
ฮะ ทำไม
แถมทีมเซอุสึยังดื่มน้ำแบบสบายอารมณ์ซะด้วย
ฉันว่ามันแปลกๆนะ
ค่ะถึงจะประตูนำอยู่แต่ว่าไม่น่าทำแบบนี้
ไม่ใช่อย่างนั้นแต่ดื่มน้ำพร้อมกันนั่นสิ
จริงด้วยสิ การดื่มน้ำระหว่างการแข่งก็เป็นเรื่องสำคัญแต่ทุกคนกลับเข้าข้างสนามกันหมดแบบนี้ ไม่เคยเห็นเลย
จะว่าไปก็จริงนะคะ
ถ้าเป็นคาเงยาม่า ทั้งสองคนมานี่
ขนไประวังด้วย อย่าให้ใครเข้าไปข้างในได้
ครับ
เครื่องดื่มเมื่อกี้นี่คะ
น่าจะใช่
น่าอิจฉาจังเลยเนาะ ถ้าฉันดื่มบ้างแล้วคงฟิตเปี้ยขึ้นมาเลยล่ะ
ได้ยินแล้วล่ะค่ะ
ใช่ เหมือนที่คุณนัสมิสันนิษฐานเครื่องดื่มนั้นมีความลับอะไรอยู่แน่
ฮะเสียงอะไร
เฮ้ยหยุดนะ โอ้ยโอ้ยจับเด็กพวกนั้นให้ที
ฮะ หรือน้ำเทพอควาหยุดนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย วิ่งเร็วจริงเฮ้ย หยุดบอยหยุด
หยุดเดี๋ยวนี้
โอ้โห อะไรกันเนี่ย เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้
เฮ้ยบอกให้หยุดไง
วิ่งเร็วจริง
อาจจะไม่ทันก็ได้ คุณตำรวจช่วยหน่อยนะคะ รีบหน่อยค่ะ การแข่งแล้ว
เออเออ
อ๋อ แย่แล้ว
ขีดสุดแล้วสิ กรรมการ
เมื่อทำการแข่งต่อไม่ได้แล้ว ก็ให้ทางโรงเรียนเซอุสึ
ยังไหว
ฮะ
ยังไหวนะ การแข่งมันยังไม่จบสักหน่อย
มีแต่เธอคนเดียวนะ ไม่ใช่แค่หมอนั่นครับเออฮะ เฮ้ย
จริงด้วย
นี่เรายังแข่งต่อได้
เฮ้ย
อ้วนก็ยังลุกไหว พร้อมใจกันลุก
ฮะ
ทำหน้าเหมือนไม่เชื่ออย่างนั้นสินะ เอนโดน่ะ ไม่ว่าจะล้มสักกี่ครั้งก็จะลุกขึ้นได้ ยิ่งล้มยิ่งแกร่งขึ้น นายสู้ความแข็งแกร่งของเอนโดไม่ได้หรอกนะ
งั้นก็พิสูจน์กันหน่อย
บัญญัติเทวะของเอฟรอเดทีหรือเขาจะปิดฉากเลยครับเนี่ย
บัญญัติเทวะ
หมดเวลาการแข่งครึ่งแรก
รอดชีวิตไปได้นะ ทีมไรมง
ทางเซอุสึยังคงนำอยู่สามประตูต่อศูนย์ยิ่งคะแนนห่างมากก็ยิ่งเห็นความต่างของความสามารถครับ ไรมงที่บาดเจ็บเสียหายอย่างหนัก จะยังเหลือแรงไว้แข่งในช่วงครึ่งหลังกันหรือเปล่านะ
อีกไม่นาน เมื่อเวลาที่ได้ชัยชนะนี้มา การแก้แค้นฟุตบอลก็จะสำเร็จ
ฮะ น้ำเทพอควา
ใช่ น้ำเทพอควาเป็นแหล่งพลังของเซอุสุ
เป็นเครื่องดื่มเพิ่มความแข็งแกร่งของร่างกาย
ยอมไม่ได้ คนแบบนั้นจะทำให้ฟุตบอลที่พวกเรารัก เปรอะเปื้อนแค่ไหนถึงจะพอ นักเตะ
แข่งสายฟ้า
ไปลุยกันเลย
เพิ่มความเข้มข้นแล้วครับ เท่านี้แก้วเดียวก็จะมีผลไปถึงจบครึ่งหลังเลยล่ะครับ
เป็นครั้งแรกที่ได้แข่งครึ่งหลังเนอะ
ใช่ ขนาดแสดงให้เห็นความแตกต่างของพลังแล้ว ก็ยังคิดจะแข่งอีก
น้ำเทพอควา เอาเข้ามาเกี่ยวพันกับฟุตบอลได้ยังไง
เอโดคุง
คุณนัตสึมิ
อยากให้หยุดแข่ง ไม่อยากให้ทุกคนต้องเจ็บไปกว่านี้อีกแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก ฉันทำได้แน่ และจะต้องทำได้ พวกเราเน่ะต้องแสดงให้เห็นว่าฟุตบอลของพวกไซอุสึน่ะมันผิด
เข้าใจว่าควรต้องหยุด แต่ว่าทีมนี้ทุกคนคิดและทำเองจนมาถึงที่นี่ ฉันเชื่อใจพวกเอนโด เอาละไปลุยเลย
ครับ
แข่งต่อแข่งต่อกำลังมันเลย
ตาครับ ขอพลังให้ผมด้วย
ฟุตบอลฟรอนเทียร์รอบชิงชนะเลิศครึ่งหลังเริ่มขึ้นแล้วครับมาดูว่าไรมงจะมีแรงมาตอบโต้หรือเปล่า
ทำประตูและต้องชนะใช้กับเทพไม่ได้หรอก
ยังไม่หมด
เฮ้ย ดาวประโยชน์ใช้ไม่ได้ผลกับเทพหรอก นี่พิภพเลื่อนลั่น
วาทาวายุ
เฮ้ยสไลดิ้งสังหาร
เทลาสวรรค์
ทุกคน
เหลือแต่นายเท่านั้น
โอ้ย
ทำไมล่ะ ทำไมถึงต้องสู้ยิบตาในการแข่งที่ไม่มีความหวังว่าจะชนะ เฮ้ย ทำไมนายถึงทำให้ฉันหงุดหงิดแบบนี้ เฮ้ย ใช่แล้วล่ะ เพราะนายต้องหมอบแทบเท้าฉันที่ได้พลังจากเทพ
อย่ามาทำให้ฟุตบอลที่ฉันรัก ต้องแปดเปื้อนแบบนี้
ไม่จริง น่าจะหมดแรงแล้วไม่ใช่เหรอ
ย่า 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 ฉันจะไม่ยอม ฉันจะไม่ยอม ให้นายทำแบบนั้นเด็ดขาด
อะไรกัน เทพอย่างฉัน สั่นกลัวอย่างนั้นเหรอ
เอนโด
เอนโด เอนโดน่ะไม่ว่าจะล้มสักกี่ครั้งก็จะลุกขึ้นได้ ยิ่งล้มยิ่งแกร่งขึ้น นายสู้ความแข็งแกร่งของเอนโดไม่ได้หรอกนะ
ไม่มีทาง ไม่มีทาง เป็นไปไม่ได้
โอ้ น้ำเทพอความีฤทธิ์ขนาดนั้นเชียว
นี่คือ การต่อสู้เพื่อปกป้องฟุตบอลที่ฉันรัก
เอนโด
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 มาโมรุ
รู้สึกแล้ว ความรู้สึกที่เร่าร้อนของทุกคนต่อฟุตบอล
รู้ไว้ซะว่าเทพจริงๆเป็นยังไง
ฮะ เข้าใจแล้ว <laughs> เข้าใจแล้วครับคุณตา
ฮะ
ยอมแพ้แล้วเหรอ แต่ก็สายเกินไปแล้ว อะไร
เพราะว่าตาใช้หัตถ์มารสยบฟ้าด้วยมือซ้าย ก็เลยรวมพลังไว้ที่หัวใจที่อยู่ด้านซ้ายของร่างกาย เราเปลี่ยนจากมือซ้ายมาเป็นถ่ายทอดร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มือขวาเท่านี้ก็ใช้ได้แล้ว
มายาเทวะ
ยา
นี่มันจอมมารที่เหนือกว่าเทพอย่างนั้นเหรอ
นี่แหละคือ หัตถ์มารสยบฟ้าของฉัน
อะไรกัน
นี่มัน
ในที่สุด
หัตถ์มารสยบฟ้านี่
และแล้ว ก็นำท่าที่คุณไดสุเกะทำได้คนเดียวมาเป็นของตัวเองแถมยังเป็นท่าที่เหนือกว่าคุณไดสุเกะอีกด้วย
ไปเลย
วันที่เอนโดหยุดไว้ได้นี่
พิภพเลื่อนลั่น เฮ้ย อะไรกัน อัคคี สลาตัน
ผู้ประสาน
กำแพงสึนามิ เฮ้ย
ยาโย
อะไรกัน พลังอะไรกันเนี่ย เยอะ
โก ลูกเตะปาฏิหาริย์ครับ
สำเร็จแล้ว
ไรมงในที่สุดก็ทำลายประตูโพไซดอนของเซลสึได้แล้วครับ
พลังของพวกนั้นเหนือกว่าน้ำเทพควายอีกเหรอ
ก็ฉัน ฉันได้พลังเทพมาอยู่ในมือแล้วไม่ใช่เหรอ บัญญัติเทวะ
หัดมันสยบฟ้า
ไม่จริง
ยักษ์สา เ
เล่นท่าต่อเนื่องได้สุดยอดมากเลยครับย่า
ไม่จริงนะ บ้าแล้ว
ไรมงตีเสมอได้แล้วครับเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วจะมีการต่อเวลาไหมหรือว่าใครจะทำประตูได้
จะสู้สุดแรงจนวินาทีสุดท้าย
นี่แหละคือฟุตบอล
ของพวกเรา ไปเลย วิหกครั้ง
เยี่ยมเยี่ยม
นี่เทพ แพ้เหรอ
โอ้โหไรมงกลับมาทำประตูนำไปได้แล้วครับ หมดเวลาการแข่งขันฟุตบอลฟรอนเทียร์รอบชิงชนะเลิศผู้ชนะได้แก่ไรมงกลับมาเอาชนะไปได้ยิ่งกว่าละครอีกครับ
ชนะแล้ว
อ๋อ
โอ้ย ใช่
ใช่
ทำได้ดีมากทุกคน
ดีเลยอย่างนี้ต้องฉลองอย่างนี้ต้องฉลองต้องกินเยอะๆกินข้าวสักสิบชามเลยเนาะ
คนพวกเราที่มีพลังเทพได้งั้นเหรอ พวกนั้นทำได้ยังไง
บ้าไปแล้ว เป็นไปไม่ได้
จบแล้วสินะทางเอยาม่า ฉันทำการพิสูจน์น้ำเทพเอาคว้าแล้วพบว่ามีส่วนผสมที่เปลี่ยนร่างกายคนได้ คราวนี้นายหนีไม่ได้แล้วล่ะ
เฮ้อ อืม
เย้
ชนะแล้วนะยูกะ
ยินดีด้วยนะมาโมรุ พ่อคะนั่นไงล่ะคะหลานพ่อน่ะ
ตาครับ ผมเน่ะ ทำได้แล้วนะ พวกเราเป็นได้หรือยังนะ อินาซุมะอีเลฟเว่นในตำนานน่ะ
ไม่หรอก ตำนานจะเริ่มจากนี้ต่างหาก
好きになった気持ち誰にも隠せない。このときめきこうしたら伝えられる。おでんボーイおでんガイレトロモダンな食べ物人気者好きなんだもの。はんぺん食べてるのに大根の誘惑、青のりスパンコール、心乱れる私。メインディッシュはおでん、別腹でも一本、いつも近くにいたのに気づかなかったよ。牛すじ一筋噛みしめて、つゆの香りに包まれて、好きだってこと分かってしまったから。青春おでん。
เป็นแชมป์แล้ว เอาละทุกคน เอาถ้วยแชมป์ไปอวดทุกคนที่โรงเรียนกันเถอะ ฮะ โรงเรียนไรมงถูกทำลายแล้ว เกิดอะไรขึ้นน่ะ ใครเป็นคนทำแบบเนี้ย ตอนหน้า นักเตะแข้งสายฟ้า มนุษย์ต่างดาวมาแล้ว นี่แหละฟุตบอลแบบล้ำมิติ กัปตันกับคำสอนวันนี้ ตราบใดที่มีเพื่อนๆที่คอยเชื่อใจอยู่ ไม่ว่าล้มอีกกี่ครั้งฉันก็จะลุกขึ้น ครับผม